วันนี้ไม่มี อี พี แกะกล่องนะ เพราะว่า พี่ท่านเขาถือมาเป็นถุงอย่างนี้เลย นี่คืออะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หุ่น หุ่นเหรอ วัน อะไรอ่ะ evangelion นี่ก็ evangelion แล้วไหนนี้ pokemon เหรอ ปิกาจู อันนี้อะไรอ่ะ การ์ด onepiece cardgame โอ้โห บล็อก อะไรอีก เป็นอุปกรณ์ พร้อมสับเลย โอ้